ในหกนอกหกรวม 12เรียกด้วยคำคำเดียว
สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆก่อนที่จะค่ำ
ง่ายๆ สลาย นะสลายตนะก็คืออายตนะในหกนอกหก เมื่อมีสลายตนะ
ก่อนที่จะสิ้นแสงอาทิตย์
จะมีผัสสะ
ลุงตึงก็มีสาระดีๆ <laughs> มานำเสนอนะครับอันนี้ก็มีคนทำมาเรื่อยแล้วล่ะนะเรื่อง
สัมผัส ไป โยมเปิด
น้ำส้มควันไม้
ทุกศาสนา
นะการให้น้ำส้มควันไม้กับ
เพราะจะไม่มีใคร
ต้นไม้ที่เราปลูกนะเพื่อไล่แมลง
งัดแงะมาติเตียนได้เลย เพราะตัวเขาเองก็ไม่
เพื่อปรับสภาพดิน
ตัวเราก็ไม่
นะ
คนพิสูจน์ก็ทำไม่ได้
เพื่อไล่พวก เชื้อลงเชื้อรา
สลายตนะในหกนอก
นะครับผมช่วยให้ เสริมปุ๋ย
สลายนะมี
นะครับ
ผัสสะ
ช่วยให้พืช
ผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ
กินปุ๋ยได้ง่ายขึ้น นะครับประโยชน์มากมายเลยสำหรับ
ผัสสะ เวลาผัสสะ
น้ำส้มควันไม้
อะไรจะ
น้ำส้มควันไม้ก็คือ
เวทนา
ที่เขาเผาถ่านนั่นแหละครับ
เวลา คนมา นินทาเรา
เขาจะทำเอากระบอกไม้ไผ่นะ
ไม่พอใจ
มาสวมใส่รูที่เตาเผาถ่านนะ
มี พอใจ
แล้วก็ควันมันออกไป
ก็แค่เสียงกระทบหู
ร้อนกระทบเย็น
แต่ใจสามารถที่จะ
มันก็จะมี น้ำ
เกิดความไม่พอใจ
ไหลลงมา
เนี่ยเวทนาเกิดเพราะอะไร
กลิ่นเขาจะฉุน นะครับผม
สัมผัส
ช่วยไล่แมลงได้ดี
สัมผัสเกิดเพราะมีอายตนะ
ช่วยเสริมปุ๋ยครับ
อายตนะ
ได้ดีมากขึ้น
ผัสสะมีผัสสะมีเวทนา
ครับประโยชน์ ของ น้ำส้มควันไม้
สิ่งนี้เป็น
นะครับผม
ธรรมชาติที่อาศัยกันเกิด
วันนี้ ลุงตึงจะนำเสนอนะ
ถ้าหิวหิวอยู่ได้กิน
การใช้กับทุเรียน
ชอบไหมชอบ
เพื่อไล่แมลงเพื่อเสริมปุ๋ยเพื่อ
จะนะ เห็นนะ
นะปวกพวกนี้นะครับ
ได้กิน เกิดเวทนา
มันสามารถช่วยได้
ตัณหาสุข
ดินเป็นกรดเป็นด่าง
คือสุขบ้าง
พวกเชื้อราพวกนี้
ไม่ทุกข์ไม่สุข
ได้นะ
สามเวทนา
วันนี้ลุงตึงใส่
พอ
นี่2 ลิตรนะครับ
อาหาร
เป็นกระปุก2 ลิตร
ได้กลิ่นอาหารมาพอใจเกิดความอยากไหม
นะครับผม เน้นต้องเป็นตอนใกล้จะค่ำนะครับพบค่ำนะ
ตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา
การใช้ น้ำส้มควันไม้
เมื่อกี้สลายนะ
เพราะว่าถ้าใช้ตอนกลางเวนกลางวัน
ผัสสะ เกิดเวทนาเวทนาเกิดตัณหา
พูดผิดพูดถูกตอนกลางวันมันจะไปจับอยู่ที่ใบแล้วมันจะทำให้
พอตัณหา เกิดอะไรต่อ อุปาทานเกิด
เวลาแดดเผานะครับผมจะให้ทำให้ต้นไม้ของเราเฉาได้
ถ้าโยมชอบใช่ไหม โยมอยาก
เพราะฉะนั้นต้องทำตอนเย็น
พออยากได้โยมจ่ายเงินซื้อมาแล้ว
นะครับผม นี่
ยืม
น้ำส้มควันไม้ลุงตึงก็ซื้อมาเหมือนกันตอนนี้ไม่ได้เผาถ่านนะ
ถ้า สิ่งที่เรา
สีเขาจะสวยมากเลยครับเพื่อน
มันมีการแปรปรวน
เห็นไหม เห็นสีไหมครับ
ทุกไหม
สีสวยมากเลย
เรา
สีจะออกน้ำตาลหน่อยๆนะ
ของนี้ พังไป
กลิ่นดี
มา
บางคนเขาเอาสระหัวด้วยก็มีนะ ช่วย
เวลา
ลุงตึงจะลองดูอยู่ช่วยไม่ให้คันนะ
ลูกเราเรารัก
เย็นนี้จะลองดู
ลูกป่วย
นะ นี่2 ลิตร
ลูกเจ็บ ลูกตาย
ลุงตึงใส่ไป2 ช้อนเลย
ก็ใกล้เข้ามา
นะ
มาถึง
ไม่เป็นอะไรถ้า
ทุกไหม ถูก
ถ้าไม่
ตัวเราเจ็บคือตัวเราตาย
ฉีดพ่น ตอนกลางวัน
นี่
มันจะไม่เป็นอะไรนะครับผม2 ลิตรใส่ช้อนแกงช้อนแกงนี่ก็ประมาณ 10 ซีซีนะ
เรามี อุปาทาน นี้เป็นธรรม
นี่ครับประมาณนี้
ศาสดาบอกว่า
เสร็จแล้ว
สัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะมีอุปาทาน
หลังจากนั้นก็ไปพ่นได้เลยนะครับผม
ในโลก และมีในตน
สาเหตุที่พ่นตอนเย็นก็เพราะอย่างนี้แหละ
เวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาเวทนามี
นะ ช่วย ไล่แมลงได้ด้วยนะ เพราะว่าแมลงศัตรูพืช
ทุกข์สุข ว่าสุข
โดยมากมันจะมา
หรือว่าฉันมีความสุขฉัน
กัดตอนกลางคืนนะครับผม
ก็มีความสุข จะรู้สึกว่าสุขเป็น
นี่แค่นี้ผสมแค่นี้
ทั้งที่สิ่งนี้มันเป็นแค่ค่าตามธรรมชาติไม่ใช่ของเรา
นะ เราก็ไปทำการพ่นกันเลย นะครับผม
มันเป็นเพียงค่าตาม
นี่นะ
การเห็นเกิด
ลุงตึงปลูกทุเรียนไว้ 5-6 ต้น ครับผมนี่ครับ ฉีดพ่นไปเลย นี่ เน้นตอนค่ำนะครับผมตอนค่ำๆฉีดพ่นไปทางดินได้ด้วยนะ เสริมปุ๋ย ครับ นี่ ใต้ใบ หน้าใบใต้ใบ ฉีดให้ทั่วเลย นี่ครับ มันก็ช่วยประหยัดต้นทุนไปอีกนะ ช่วยไล่แมลง เสริมปุ๋ย ไล่พวกปวกนะ ฉีดพ่นไปตามดินพวกนี้ ครับกำจัดเชื้อรา นะฮะ นี่ดีมากครับ ลุงตึงใช้ประจำในสวนนะ ปกติก็จะเผาเอง <laughs> นะ ตอนนี้ไม่มีเวลาครับใต้ใบพวกนี้ ฉีดพ่นให้หมดเลยนี่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราไม่ฉีดพ่นตอนกลางวันนะไม่เป็นอะไร นี่ นะมันมีแมงอะไรบินว่อนอยู่นี่ <laughs> นี่ เสริมปกติลุงตึงก็เอาไอ้ลูกเหม็นเนี่ยครับเห็นไหม นี่ลูกเหม็นใส่ขวดมาห้อยอย่างนี้นะ อันนี้ก็ช่วยเสริมนะ ก็ 4-5 วันครั้งหนึ่งครับ ใส่ กระปุกนี่มาฉีดพ่นนะครับผม พ่นไปทางดินด้วยครับ นี่ ตรงนี้ลุงตึงว่าจะปลูกใหม่นะกำลังขนดินใส่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาถ่ายให้ดู ลุงตึงขุดหลุมลงไปก่อนนะ แล้วก็ขุดหลุมประมาณ50 คูณ 50ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็หมักดินไว้นะครับหมักดินใส่แกะขี้ไก่ใส่ขี้ควาย น้ำส้มควันไม้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พวกไตรโคเดอร์มานะครับผสมน้ำลด ปุ๋ยหมักนะครับผมไล่เชื้อราไม่ให้มันเป็นราลุงตึงก็จะทำเป็นเนินหน่อยๆนะ ทำเป็นเนินขึ้นครับผมเพื่อไม่ให้น้ำขัง นะฮะ นี่สองต้นนี้ กำลังจะครบปี เห็นไหมนี่ขนาดทำอยู่อย่างนี้ก็ยังมีมากัดเห็นไหมครับนี่ รอยมันกัดนะ4-5 วันครั้ง ตามดินตามอะไรพวกนี้ นี่ฉีดพ่นไปทางดินพวกนี้ ครับดีครับ เดี๋ยวจะพาไปดูถังเผาถ่าน <laughs> น้ำส้มควันไม้นี่คือเกิดจากการเผาถ่านครับผม นะ คิดถึงกันไหมครับเพื่อนๆ <laughs> ลุงตึงคิดถึงนะ ก็ ไม่รู้จะทำอะไรให้ดูอะนะ <laughs> ก็นี่แหละ ที่ลุงตึงใช้ประจำในสวนก็ทำอย่างนี้นะ ก่อนจะพบค่ำ พอจะมองเห็นไหมครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับผม นี่ ฉีดพ่นไปเลยทาง โคลนทางดินพวกนี้ กันพวกแมลงที่มันซ่อนอยู่ใต้ดิน แล้วเวลากลางคืนก็ขึ้นมากินใบทุเรียนของเรา ครับผม นี่ใส่ ขี้ควาย ขี้ไก่ เม็ดใส่ไตรโคเดอร์มากันเชื้อรา น้ำส้มควันไม้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ประมาณนี้ ปุ๋ยก็ใส่นิดๆหน่อยๆพอล่อนะครับใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวตาย ก็มี ผงขี้เถ้าขี้ถ่านพวกนี้ ก็เอามาใส่อยู่เป็นประจำครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เจ้าเหมียวว่าไงหนึ่ง น้องหนึ่งจะมาช่วยไงน้องหนึ่งน่ะสวัสดีท่านผู้ชมกันแล้ว นี่น้องหนึ่งผมชื่อน้องหนึ่งครับ ผมมีคู่แฝดอีกตัวหนึ่งเป็นน้องสอง เอาเดี๋ยวหมาจะมา เข้าไปบ้านเร็ว ตาทำงานก่อน ตาจะทำงาน นี่ <laughs> อยากจะมาช่วยตานะ <laughs> เอาเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนดีกว่า ไป โอ๊ยตาย <laughs> นี่น้องหนึ่งสวัสดีครับ ผมชื่อหนึ่งครับ <laughs> นี่เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไปเลย หมาจะกัด ก็นอกเรื่องไปเยอะเลย นี่ก็ทำประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่น้ำส้มควันไม้นะ เพื่อ รักษาโรคอะไรต่างๆได้หลายอย่างอยู่ปรับสภาพดิน นะ ช่วยเสริมปุ๋ยครับผม ช่วยให้ ต้นไม้ของเราดูดซับปุ๋ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับ การ ผสม น้ำส้มควันไม้กับน้ำและ รดต้นทุเรียนของลุงตึ๋ง ก็หวังว่าคงจะพอมีประโยชน์นะ ไม่มากก็น้อยแหละ ถ้าดีถ้ามีประโยชน์ ถ้ามันพอมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆก็ ขอกำลังใจด้วยนะครับ <laughs> เพื่อเป็นการทำคลิป ในครั้งคราวต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ลุงตึ๋งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ มาอีกแล้ว กินอะไรนะ นี่ ว่าจะไปก็ถ่ายให้ดูกล้วยกล้วยลุงตึ๋งเห็นไหม กล้วยมัน ทำไมมันงามมากเลยไม่รู้นี่ลูก โตๆนี่ กำลังจะสุกแล้วนะ มันก็มีพวกกระรอก พวก อันนั้นมากัดกินนะ นี่นะ เห็นไหมครับ กล้วยลูกโตเลย <laughs> น้องหนึ่งสวัสดีท่านผู้ชมก่อนแล้ว สวัสดีครับลากันไปเลยครับ